อี พี สิบ การแบ่งต้นทุนและกำไร
สวัสดีค่ะ มาซื้อกล้วยเหรอคะ
ใช่ครับ
เอากี่หวีคะ เราเพิ่งตัดมาจากต้นกล้วยเลย
เอาสิบหวีครับ ผมจะเอาไปทำขนม หวีละเท่าไหร่ครับ
หวีละห้าสิบบาท นี่ค่ะ กล้วยสิบหวีห้าร้อยบาท
นี่เงินครับ ขอบคุณนะครับ
เราขายได้เท่าไหร่แล้ว
ขายได้ห้าร้อยแล้ว
ว้าว ดีจัง ขายแป๊บเดียวก็หมดแล้ว งั้นพรุ่งนี้มาวางขายใหม่นะ
พรุ่งนี้ขายกี่หวีดีล่ะ
สามเครือก็ได้ ตัดออกมาแบ่งเป็นหวี ส่วนเงินที่ขายได้แบ่งไว้ลงทุนครึ่งนึง อีกส่วนนึงเก็บไว้ใช้ดีไหม
โอเค ได้อยู่แล้ว กลับบ้านกัน Tomorrow สวนรัตนกร
Tomorrow สวนรัตนกร